สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เนื้อที่ 3 ไร่ 16 ตารางวา ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้าง100 กว่าเมตร ยาวตามถนนนะครับ ส่วนด้านข้างความลึกไม่เท่ากัน ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน ด้านขวาจะติดถนนลาดยาง ความลึกอยู่ที่ 20 กว่าเมตร ติดถนนสองด้านนะครับ ส่วนด้านซ้ายความยาวลึก 50 กว่าเมตร อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอยู่ในย่านรีสอร์ท แยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 304 เพียง 800 เมตร ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 304 คือถนน4เลน ที่มุ่งหน้าไปสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลเพียง 3 กิโล อยู่ใกล้อุทยานวังตะไคร้กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งเช่น น้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรอง และน้ำตกลานลัก อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่ง เช่น อุทยานพระพิฆเนศ วัดพราหมณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดง อยู่ใกล้วัดพราหมณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงเพียง 14 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก 18 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ด้านหน้ากว้างยาวตามถนน100 กว่าเมตร เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท ทำบ้านสวน ในที่ดินได้ปลูกผลไม้ไว้นะครับ คือกล้วยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร หญ้าขึ้นค่อนข้างรกนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเกือบเสมอถนน ที่ดินติดถนนสองด้านนะครับ เข้าออกสะดวกสบาย เข้าได้หลายเส้นทาง มองเห็นวิวเขาสวยงามและชัดเจนนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก แปลงเล็กๆ ต้องแปลงนี้เลยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท หน้ากว้างยาวตามถนน100 กว่าเมตร ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ